นางเอกดังแฮปปี้ควงแฟนเที่ยวญี่ปุ่น รักมาราธอน7 ปียังไร้ plan แต่ง ความรักหวานฟุ้ง มีโมเมนต์ออกสื่ออยู่ตลอด สำหรับคู่ของนางเอกพีคภัทรศยาเครือสุวรรณสิริ กับแฟนหนุ่มต๊อดศินะอุ่นธรพันธ์และไม่กี่วันก่อนเพิ่งควงแขนกันไปพักผ่อนไกลถึงประเทศญี่ปุ่นจนหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีซีนคุกเข่าขอแต่ง อ่านหรือเปล่านะ ล่าสุดได้เจอสาวพีคก็ไม่พลาดจ่อไมค์ถามเรื่องความรักทันทีว่า ไปเที่ยวญี่ปุ่นร้อนแต่ก็โอเค คือต๊อดเคยไปเรียนที่นั้นและตอนคบแรกๆก็ได้ไปเจอเพื่อนเขา แต่พอโควิดก็ไม่ได้ไปเลย4 ปีจนเพื่อนเขามีลูก2 คนไปแล้วเลยได้เจอทั้งครอบครัวเลย รอบนี้ไปนาน 14 วันไม่คิดว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เลย ถ้าเรื่องแต่งงานคงต้องคุยกันก่อน ทริปนี้พอเห็นเพื่อนมีลูกกันแล้วต๊อดก็บอกว่าอยากมีบ้างเหมือนกัน ส่วนตัวพีคก็เป็นคนอยากมีลูกอยู่แล้ว ชอบเล่นกับเด็ก แต่ก็รอทำงาน รอให้พร้อมกันทั้งคู่ก่อนยังไม่ใช่ตอนนี้ ยืนยันไม่มีภาพโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานแน่นอน ส่วนตัวก็ไม่ได้คิดภาพในหัวเลย ชอบการมานั่งคุยเจรากันอย่างจริงจังมากกว่า ไม่อยากร้องไห้แค่ได้เจอคนที่รัก ได้ใช้ชีวิตด้วยกันก็โอเคแล้ว